ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะคลี่คลายลงแล้ว แต่ว่านะคะก็มีที่ตำบลคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ น้ำป่าไหลเข้าท่วมพื้นที่ริมคลองอู่ตะเภาค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องประกาศเตือนภัย ตอนนี้ให้ประชาชนเตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะบรรยากาศที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาต้องประกาศเตือนภัยอยู่ในระดับธงสีเหลือง เพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เตรียมขนย้ายสิ่งของนะคะขึ้นสู่ที่สูงแล้ว หลังพบว่าระดับน้ำในคลองอู่ตะเภาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางส่วนก็ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ริมคลองอู่ตะเภาสวนยางพาราและก็บ้านเรือนประชาชนสำหรับน้ำป่าไหลจากเขตเทศบาลเมืองสะเดา ลงสู่คลองอู่ตะเภาก่อนที่จะลงทะเลสาบสงขลา ภาพรวมขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสะเดาเริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดพัทลุงยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ราบลุ่ม ติดกับทะเลสาบสงขลาในตำบลมะกอกเหนือตำบลพนังตุงตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนตำบลลำปำอำเภอเมืองพัทลุงตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสน ระดับน้ำสูงเฉลี่ย 20-30 เซนติเมตร ชาวบ้านกว่า 150 หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะที่หมู่ที่ 2 ตำบลมะกอกเหนือ หมู่ที่ 9 ตำบลพนังตุง และหมู่ที่ 7 ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน น้ำที่ท่วมขังกว่า 5 วันเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดชุมพร นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคชุมพร เปิดบริการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และรถจักรยานยนต์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอปะทิวตามโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน